เปิดบ้านกล้วยเชิญยิ้มหลังจอสู้ชีวิต ถ้าพูดถึงดาราตลกรุ่นใหญ่ในประเทศไทย เราก็นึกถึงเหล่าทีมคณะเชิญยิ้มทั้งหลาย และนี่ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกัน ที่ฝากผลงานให้แฟนๆได้ชมมาอย่างยาวนานสำหรับนักกล้วยเชิญยิ้ม หรือนายฐานุพงศ์ศักดิ์ธนาวัฒน์ชื่อเดิมสุนทรคมขำ โดยเฉพาะบทบาทในละครซิทคอมดังเฮงเฮงเฮงที่ถึงแม้จะลาจอไปแล้ว แต่บทอาหวดยังคงครองใจแฟนๆจนอดถามถึงกันไม่ได้ ปัจจุบันนากล้วยเชิญยิ้มหายหน้าหายตาไปไหน และล่าสุดนากล้วยได้ทำกิจการส่วนตัว โดยขายลูกชิ้นหมูอัมพวา นากล้วยเชิญยิ้ม และยังมีเฟรนช์ฟรายด้วย โดยลูกชิ้นแสนอร่อยของนากล้วยนั้น ราคาอยู่ที่ไม้ละสามบาทเท่านั้นเอง ส่วนใครสนใจก็อุดหนุนกันได้เลย งานนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาและรู้จักเจ้าตัวเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างกล้วยเชิญยิ้ม และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก นักกล้วยเป็นลูกชายของนายบุญจันทร์และนางบุญธรรมศักดิ์ธนาวัฒน์ นักกล้วยเป็นลูกชายของนายบุญจันทร์และนางบุญธรรมศักดิ์ธนาวัฒน์ พ่อเป็นหัวหน้าคณะลิเก และได้ย้ายไปอยู่กับพ่อที่จังหวัดสุโขทัยหลังจบชั้นประถมห้าตั้งแต่อายุสิบขวบ แล้วเริ่มหัดเล่นลิเกและออกตระเวนเล่นไปกับคณะ จนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่ออายุ ยี่สิบหก ปี ร่วมคณะเชิญยิ้ม กล้วยเชิญยิ้มเริ่มศึกษาต่อการศึกษานอกโรงเรียนเมื่ออายุ สามสิบ ปี ที่โรงเรียนนนทรีวิทยา และศึกษาต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี และมหาวิทยาลัยเกลิก และจบปริญญาโทนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกลิก นอกจากนี้กล้วยยังได้หันมาเล่นการเมืองท้องถิ่นที่จังหวัดอุตรดิตถ์บ้านเกิด เคยเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นหนึ่งในคณะทำงานของนายไตรรงค์สุวรรณคีรี และได้ประกาศตัวเป็นผู้สมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นผู้สมัครในเขตสามจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง โดยได้คะแนน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย คะแนน แพ้ให้กับนายธนุศักดิ์เล็กอุทัยจากพรรคเพื่อไทย หลังจากนั้นกล้วยได้ลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และย้ายมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจ